จังหวัดร้อยเอ็ด รมว พม.ลงพื้นที่วัดท่าสะแบง ส่งเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางท่าสะแบงโมเดล วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง ส่งเสริมพลังวัดพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางท่าสะแบงโมเดล โดยมีนายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายอนุรักษ์ จุรีมาศ สสร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง พร้อมด้วย ผู้บริหารสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชน ร่วมให้การต้อนรับ โดยรับความเมตตาจากพระครูสุทธิวโรภาส พระครูสุทธิวโรภาส เจ้าอาวาสวัดท่าสะแบง พระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง ร่วมพิธี นายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า มูลนิธิพระราชวัชราวิทยาคม ที่จัดตั้งโดยพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อม ประภัสโร เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบางเป็นการบรรเทาทุกข์ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด พม.หนึ่งเดียวร้อยเอ็ด จึงได้เล็งเห็นว่าการทำงานร่วมกับวัดเป็นการบูรณาการสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกัน แก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคม พร้อมสร้างเครือข่ายและหุ้นส่วนทางสังคมระหว่างชุมชน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคีเครือข่าย ให้มีการจัดสวัสดิการสังคมสงเคราะห์สู่การสร้างสังคมแห่งความสุขให้แก่กลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุ นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่า พม.หนึ่งเดียวร้อยเอ็ด จะสนับสนุนข้อมูลองค์ความรู้ด้านการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ให้ความสามารถช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดบ้านวัดราชการ พัฒนาศักยภาพและยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนต่อไป คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด